ยินดีต้อนรับสู่ Thai Guru Vehicle ที่นี่เราจะพาคุณสำรวจเครื่องจักรสุดล้ำทั้งบนบก ทางน้ำและในอากาศวันนี้เราจะพาคุณบินสู่อากาศกับ Airbus Helicopter H225M เฮลิคอปเตอร์ทหารที่ปฏิวัติการปฏิบัติการทางยุทธวิธี ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนเครื่องยนต์ที่ฝันถึงการผจญภัยบนท้องฟ้า หรือแค่สนใจเทคโนโลยีล้ำสมัยอยู่กับเราต่อไปขณะที่เราจะเจาะลึกเครื่องนี้ด้วยภาษาง่ายๆผสมความมหัศจรรย์ทางวิศวกรรม มาดูคุณสมบัติเด่นที่ทำให้ H225M แตกต่างกันก่อนเครื่องนี้ใช้เครื่องยนต์เทอร์ไบน์คู่ 2 ตัวจาก Safran Makila 2A1 แต่ละตัวให้พลังงานเกือบ 2,500 แรงม้าทำให้มันรับมือได้ตั้งแต่การส่งทหารไปจนถึงภารกิจกู้ภัยสุดหิน ถูกออกแบบมาเพื่อความยืดหยุ่นด้วยระบบ P-Force ที่ติดตั้งอาวุธอย่างจรวดหรือปืนใหญ่ได้ในเวลาไม่กี่ชั่วโมง แปลงร่างจากยานลำเลียงเป็นนักสู้ทันที ยังมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สงคราม เช่นเครื่องกวนเรดาร์และระบบเตือนขีปนาวุธ ที่ช่วยให้ลูกเรือปลอดภัยในเขตอันตราย ยังรองรับการมองเห็นกลางคืนและระบบป้องกันน้ำแข็ง ทำให้ฝนหิมะหรือพายุทรายไม่เป็นอุปสรรค ด้านดีไซน์ H225M เป็นวิวัฒนาการที่ล้ำของตระกูลซูเปอร์พูม่ายาว 19.5 เมตร น้ำหนักขึ้นสูงสุด 11 ตันที่โชว์ความสามารถยกหนักได้เต็มที่ ภาพลักษณ์ฝูงบินสีน้ำเงินเทาแบบพรางตัว มาพร้อมโรเตอร์ใบ 5 ของ S-Reflex ที่เงียบและบังคับได้คล่องตัว การสั่นสะเทือนน้อยจนเหมือนนั่งรถหรูบนฟ้า หาง modular และเกียร์เสริมแรงรับการลงจอดขรุขระบนเรือหรือพื้นดินได้ ข้างบานพับกว้างสำหรับทหารเข้าออกเร็ว รับมือทุกสภาพอากาศได้ดีตั้งแต่หนาวจัดถึงร้อนระอุและโรเตอร์หาง Fenestron ที่ใช้พลังงานน้อยและปลอดภัยในที่แคบ ภายในล้ำสมัยทั้งลูกเรือและสัมภาระโฉบเข้าไปในห้องนักบินที่เหมือนสวรรค์ของนักบิน จอแก้วขนาด 10 นิ้ว 4 ตัวแสดงข้อมูลเรียลไทม์ ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติลอยตัวหรือเลี่ยงสิ่งกีดขวางได้เองเหมือนโปรเกมเมอร์ แสงที่เข้ากับแว่นมองกลางคืนทำให้ภารกิจราตรีเหมือนกลางวัน ห้องโดยสารกว้าง 15 เมตร นั่งทหารได้ 28 คนบนเก้าอี้กันกระแทกหรือเปลี่ยนเป็นเตียงสำหรับภารกิจกู้ชีพ คิดดูเหมือนช่วยชีวิตกลางสมรภูมิ ตะขอสัมภาระยกของหนัก 4,750 กิโลกรัม ด้านนอกและทางลาดเข้าออกไวสบายแต่พร้อมรบยังมีระบบตรวจสุขภาพแจ้งเตือนปัญหาก่อนลุกลาม ด้านสมรรถนะ H225M แสดงพลังเต็มที่บินได้ 150 นอตระยะทาง 700 ไมล์ทะเลด้วยถังในตัวหรือยืดระยะด้วยการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศสำหรับภารกิจข้ามโลก ลอยตัวเหมือนนกนางแอ่นด้วยจอแสดงพลังงานสำรอง แม้เครื่องหนึ่งเสียก็ยังขึ้น 1,000 ฟุตต่อนาทีไม่มีปัญหาความเร็วสูงสุด 175 นอตบังคับได้คล่องสำหรับการโรยตัวหรือเลี่ยงฉับไว เหมาะกับหน่วยพิเศษพุ่งเข้าสู่เขตอันตราย จุดขายที่โดดเด่นคือ H225M เป็นตัวคูณพลังยุทธศาสตร์ที่พิสูจน์แล้วในภารกิจ CSAR และขนส่งทหารในฝรั่งเศสบราซิลและอื่นๆ แต่ปอรับใช้ได้ทั้งงานพลเรือนอย่าง VIP Shuttle ซ่อมบำรุงต่ำจากโรเตอร์ S Reflex หมายถึงบินมากลงน้อยและราคาประมาณ 28 ล้านดอลลาร์ต่อลำค่านิยมคุ้มสำหรับชาติที่อยากเก่งเกินตัว ท่ามกลางโดรนและเครื่องบินเจ็ต ความน่าเชื่อถือและความทนทานแบบมนุษย์ของมันยังคงยอดเยี่ยม ถ้าคุณหลงใหลเฮลิคอปเตอร์ กดไลค์และสมัครสมาชิก Thai Guru Vehicle เพื่อความสุดยอดทางอากาศเพิ่มเติม ฝันอยากขับอะไรบนท้องฟ้า บอกเราได้เลย บินปลอดภัยนะทุกคน